นี่คือรีโมท start stop รีโมทควบคุมผู้คุม ขอตั้งดิ เดี๋ยวพี่แสงกูขอเล่นก่อนเล่นก่อน
เดี๋ยวก่อน
ขอเล่นก่อน
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
พี่จะบอกว่าพี่ได้ลูกหมามาแล้วอยู่ในกล่องนี่จ้า
หนูมีเรื่องจะสารภาพ
อะไรอีกล่ะจ๊ะ
หนูไม่อยากกินลูกหมาแล้ว
เอา แล้วน้องอยากจะกินอะไรแทนล่ะ
อยากกิน ลูกตา
เยลลี่ลูกตา แล้วแถวบ้านเรา จะมีใครมีเยลลี่ลูกตาล่ะจ๊ะ
คนเดิมโจทย์เดิมใหญ่กุ๊กกุ๊ก
ฮะไอ้กุ๊กมีเยลลี่ลูกตาด้วยเหรอ
ไปจัดการให้น้องบัดเดี๋ยวนี้
โอ้ได้เลยจ้ะ งั้นเดี๋ยวพี่อ่ะจะต่อรองยายกุ๊กกุ๊ก นี่ต้องหาโทรหายายกุ๊กกุ๊กแล้ว ด้วยเครื่องมือไฮเทคของเรา โอ้ยตัวเลขมันทำไมเยอะจังเลยบ้านยายกุ๊กกุ๊กเนี่ย เอ้า ติดแล้ว ยายกุ๊กกุ๊ก ฉันน่ะต้องการแลกลูกหมากับเยลลี่ลูกตาของเธอเจอกันหน้าบ้านคืนนี้จบนะ
ฮะ เราไม่ได้พูดคำว่าฮัลโหลเลยอะ
ทำไมปิดเร็วมากจบไวเวอร์
ฟังทันไหม
ไม่ทันเลยค่ะบอกว่าอ๋อบอกว่าจะเอาลูกหมามาแลกกับเยลลี่ลูกตา
เจอกันคืนนี้ที่บ้านจบนะ ที่บ้านบ้านใครล่ะบ้าน
ก็คงต้องเป็นบ้านเราอะพี่แสงแสดงว่าผู้คุมอะโทรมา เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วรู้เบอร์กูได้ไงอะ
หรือว่าเขาจะแฮกเข้ามาในโทรศัพท์ของกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยผู้คุมทำไมแฮกเก่งแบบนั้นอะ ไม่ธรรมดาเลยว่ะ
เฮ้ยแล้วเขาบอกให้เราเตรียมอะไรนะ
เยลลี่ลูกตาแลกกับลูกหมา
เฮ้ยแต่เยลลี่ลูกตาเราไปลอยกระทงหมดแล้วนี่
เยลลี่ลูกตามีค่ะมีอยู่กูมี
โอเคงั้นรีบไปเอาเดี๋ยวพี่รอนะบ้านเดี๋ยวพี่ไป
โอเค โอ้ยเดี๋ยวนะกูไปเอาเยลลี่ลูกตา โอเคงั้นพี่แสงรออยู่หน้าบ้านใช่ไหมโอเคโอเค
ได้
เยลลี่ลูกตา
เร็วรอดิ
เร็วๆ
A few moments later.
มาแล้วพี่แสง นี่
นี่
นี่ เหนื่อยมาก นี่แหละเยลลี่ลูกตาอ้าวแล้วพี่แสงทำอะไรอยู่คะ
มันนี่อะไรได้ผล
พี่แสงฮัลโหล
นี่ไง
มันคืออะไรอะคะ
พี่อะ นั่งรอกุ๊กกุ๊กนานก็เลยเข้ามาใน dark web แล้วมาเจอกับ อุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราได้ลูกหมาคืนมาแบบ จริงๆแถม <laughs> เป็นแผนสำรองของพี่เอง
เฮ้ยจะทำให้เราได้ลูกหมาเหรอแล้วมันคืออะไรอะคะ
ใช่ มันก็คือ แป๊บหนึ่งพี่ลืมชื่อ อุปกรณ์ควบคุมผู้คุมจากหัวหน้าผู้คุม ที่จะควบคุมผู้คุมให้อยู่ในกำมือของเรา
โอ้ย
ก็มันเขียนมาแบบนี้
ขออีกรอบได้ไหมคะ
พี่มันไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ
<laughs> พี่แสง คือเดี๋ยวนะคะอุปกรณ์ที่จะใช้ควบคุมผู้คุม
ใช่ เขาบอกว่ามันเหมือนกับ รีโมทบ้านเราใช้งานเหมือนกันเลยจะมีปุ่มให้กดว่าเราอยากจะบังคับ ผู้คุมตัวนั้นอะให้ทำอะไรก็ได้เช่นเต้นร้องเพลง แล้วก็ต่อสู้
เฮ้ย
หุยทำได้ทุกอย่างเลย
นี่มันคือรีโมทบังคับร่างกายเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะพี่แสงนี่มันคือรีโมท
ใช่
start stop เฮ้ย
แสดงว่าคนที่ขายเนี่ยก็ต้องเป็นหัวหน้าที่ใหญ่ที่สุดใน
โอ้
Squid Game มาสิ
สงสัยเขาหารายได้เสริมโอเคงั้นพี่แสงไปสั่งมาเลยสั่งแบบด่วนที่สุดเลยนะคะเอาตอนนี้เลยก่อนที่ผู้คุมจะมา
ด่วนที่สุดเหรอ ถ้าด่วนที่สุดค่าส่งมันจะแพงนิดนึงอะ
อุ้ย
ไม่เป็นไรหรอก กดเลย
พอลูกหมาลูกหมา
เรียบร้อยเขาบอกว่าจะถึงในอีก10
10 นาที
วิ
ฮะ10 9 8 7 6พี่แสงมาแล้วลอยบนฟ้ามาแล้วอะ โอ้โหส่งด่วนทันใจมากส่งมาจากเครื่องบินนี่เองอะพี่แสงลองเปิดดูดิ เปิด
เฮ้ย พี่ยังไม่ได้ใส่ชื่อเลยทำไมเขารู้แล้วว่าส่งที่ไหนอะ
สงสัย GPS ในเครื่อง
เหรอ
เฮ้ย นี่คือรีโมท start stop รีโมทควบคุมผู้คุม
เหมือนกันเปียบเลยอะ
พี่แสงงั้นเราได้เนี่ยแล้วตอนผู้คุมมาเราก็จัดการเลย โอเค
เดี๋ยว พี่ต้องอ่านวิธีใช้งานก่อน
พี่แสงศึกษานะคะเดี๋ยวกุ๊กกุ๊กเตรียมเยลลี่ลูกตาไว้ล่อโอเค
2 hours later.
เขาบอกว่าถ้าเข้ามาในระยะ 2 ถึง 5 เมตรอะเราจะควบคุมได้ทันทีเลย
แต่มันนานมากแล้วเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
โทรกลับไปสิ
โอ้ยหนักโอ้ยหนัก หนักเหลือเกิน นี่มันลูกหมาหรือลูกหมูกันแน่เนี่ย โอ้ยกว่าจะถึงบ้านยายกุ๊กกุ๊ก เฮ้ย ถึงสักทีบ้านยายกุ๊กกุ๊ก จะได้แรกไปให้น้องสายของเรา <laughs>
บอกมาแล้ว
ทำไมไม่ให้เสียงเลย เข้าไปสิ
โอ้ยถึงสักที เฮ้ยอย่าขี้เหร่ทั้งสองคน ไหน ของที่เอามาแลกเปลี่ยนน่ะ
เดี๋ยวแล้วทำไมเอาลูกหมาไปใส่กล่องแบบนั้นน่ะแล้วลูกหมาจะหายใจยังไงเฮ้ยคิดได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยเอาหมาคนอื่นไปแล้วก็
เออ เออ
เฮ้ย
โอ้ยบ่นอะไรเยอะแยะหยุดบ่นก่อนหยุดบ่นก่อน
จะไม่บ่นได้ยังไงล่ะถ้าลูกหมาตายขึ้นมาทำยังไงอะ
เออนั่นน่ะดิ
โอ้ยไม่ตายหรอกข้างในเนี่ย ฉันใส่ออกซิเจนไว้อย่างดี
แล้วเราจะแน่ใจได้ไงว่าข้างในคือลูกหมางั้นขอตรวจสอบสินค้าก่อน
โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวก่อนโอ้ยไม่ได้ ฉันต้องดูก่อนของที่จะเอามาแลกอะ สภาพดีหรือเปล่า
ให้ไปเลยให้ไปเลย
มันแพงอ่ะ
ลูกหมาลูกหมาทำไมลูกหมาเพื่อลูกหมา
โอ้ยอย่าชักช้าแน่มาดูสิ
ให้อันเดียวกัน ดูเห็นไหมของจริง
ของแท้แน่นอนไหนเอามาดูทั้งหมดเลย
พี่แสง
อ๋อ เดี๋ยวก่อน ต้องเอาอะไร
พี่แสงจัดการด้วยรีโมท start stop บังคับผู้คุมเลย
เริ่มเปิดเลยนะ โชว์มือขวาเลย
อุ้ย ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
แล้วก็ ยกมือซ้าย
โอ้ยทำไมฉันควบคุมตัวเองไม่อยู่
รอนะ
เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้บอกให้เดินมาทางเดินมาทาง เดินเดินเดินมาทางนี้ เดินมาทางซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายเออนั่นแหละแล้วก็ ปล่อยของในมือ
ไปไปไป
เร็วเร็ว ต่อไปทำอะไรดีกระโดดตบเลย จัดไป กระโดดตบ หยุด
โอ้ยเหนื่อยก็เหนื่อยยังต้องมาทำอะไรติ๊งต้องแบบนี้เนี่ย
อยากให้ทำอะไรอ่ะ
เอาสิกูเอาเองมากูเล่นเอง ของซ้ำนี่เน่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 มั่วๆไปเลยนี่เน่นี่เน่
เฮ้ย
โอ้ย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 ไม่ได้การแล้วล่ะเราต้องคลายจาก มนต์สะกดการบังคับนี้ให้ได้เอ๊ะ คิดยังไงดีวะเนี่ย โอ้ ต้องเนียนๆไปใกล้ๆรีโมทควบคุม แล้วเตะไปให้ไกลๆเลย
พี่ขอกดบ้างดิไป
เดี๋ยวพี่แสงกูขอเล่นก่อนเล่นก่อน
เดี๋ยวก่อน
ขอเล่นก่อน เฮ้ย มันได้รีโมทไปแล้วอะรีโมทควบคุมตัวเองอะพี่แสง
ทำไงอะ
ทำยังไงอะ
จังหวะนี้แหละ
จมูกหักเลย มันหนีไปแล้ว ไปแล้วลูกไปแล้ว ไปทางนู้นแล้ว
ไปทางนู้นแล้ว
โอ้
ไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยจะบอก
ดีนะเลือดไม่ออก เฮ้ยแต่มันได้รีโมทไปแล้วอ่ะ
โอ้ยทำยังไงดีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยซื้อตั้งแพงใช้ยังไม่คุ้มเลย
เฮ้ยแล้วเยลลี่ลูกตาล่ะคะ ลูกตาเอาไปแล้วเหรอ
อ๋อ
อุ้ย
อยู่ดีนี่
อุ้ยดีมากเลยโอเค เฮ้ยในกล่อง เละหมดเลยอ่ะ
ยังว่าเล่นอยู่เหนียว อ๋อ
เยลลี่ลูกตาเน่าแล้วมั้งเนี่ย
ปวดแล้วก็
เฮ้ยพี่แสงงั้นเราอะไปดูลูกหมาในกล่องดีกว่า
โอเค
โอเค เฮ้ยลูกหมาลูกหมา เฮ้ยลูกหมาจริงด้วย
ใช่
ใช่หมูดำ
หมูดำไหมอะ
ใช่ใช่ใช่ นี่หมูดำมีตัวเดียวในโลก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้หมูดำ
โอ๊ยน่าจะกลัวมากอะอยู่ในกล่องมา เฮ้อไหนบอกว่าในกล่องมีออกซิเจนไง
เออนั่นเอาสิ
อี แต่อะไรก็ไม่รู้ เอาเข้าบ้านก่อนเถอะอุ้ยไปเจออะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
หมูดำกับเขามา